อยู่ อ่าด้านข้างของตรงนี้คือคุณหมอนะครับคุณหมอครับช่อง YouTube อะไรนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อแม่เพียรวานอนจ้า
ว่าแม่เพียรนะครับ วานอน
ค่ะ
บ้านอยู่นี่เลยบอกครับบ้านอยู่วานอนนี่เลยบอก
ค่ะบ้านบ้านพ่อแม่อยู่อำเภอวานอนนิวาสนี่แหละค่ะ
อื
แต่ว่าไปรับราชการหลายหม่อง
ม
เพราะว่าบรรจุที่บรรจุก็อยู่อำเภอบ้านม่วง
ครับผม
กลับมาเกษียณก็อยู่อำเภอบ้านม่วง
อืม
แต่ว่าตอนเป็นผู้บริหารนี่ก็ไปอยู่โพนนาแก้ว
ครับวานอนนี่แปลว่าลิงนะ
สามปีครึ่ง วานอนที่จริงมันเป็นบ้านกุดลิง
วานอน ผมว่าลิงอาละวาดเด้นี่
<laughs> วานอนนิวาสว่าที่อยู่ของลิงจ้า
แม่นบอ ครับที่อยู่ของลิงบอ
<laughs>
โอ้เพื่อนเอ
มาเด้อมาเด้อเพื่อนเพื่อนผัวเพื่อนเมียมาเด้อเด้อมื้อนี่
้ย มาแล้ วเพื่อนผมมาแล้ว
เออ เพื่อนแม่ครูมาเด้อแม่ครู
ครับ
เออ
อ้าวทั้งผัวทั้งเมียวันนี้เป็นเพื่อนกัน
อันส่งกาแฟไว้ลืมเอามา
อันนั้นเพื่อนเพื่อนอันนั้นเพื่อนพ่อครูอันนี้เพื่อนแม่ครูมา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แม่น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 
ก็เลยเอาไปมาที่จริงเฮาเอิ้นว่าเซียวต่อเซียวได้แบบนี้
โอ้ดีใจเด้ออบอุ่นมากเลย
เสียวตาเสียว
<laughs> มาแม่หมอนมา
เนี่ยเพื่อนผมนะครับขออนุญาตนะครับมัน
จ้า
นิดหน่อยนะครับผมกำลังตั้งกล้องอยู่
เอาเลยค่ะ เอาเลย
นะ
เขาว่ามื้อนั้นแม่หมอมาทายได้แต่ตีนคนคำว่าปวดหายทันใจก็บ่เห็น
เอามานี่ ว่า
<laughs> โอ้ยมือใหม่
อันนี้
นี่นี่นี่
ว่ามือใหม่
มื้อนี้ล่ำล่ำฉลองติละเสียว
นี่เพื่อน จีล่ำจีดิเพื่อนจีล่ำจีดิ
เออเดี๋ยวสิล่ำนำ
ฮันดี
เออเนาะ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 เดี๋ยวให้ กินเขามา เขามา ครับนี่นิ่งแล้วทีนี้ครับผมขออนุญาตจะมันกระดุกกระดิกอะไรเมื่อกี้นะครับผม
โอเค มาแม่แม่หมอนแม่หมอนมานั่งใกล้ๆเอาเก้าอี้นี่มานั่งใกล้กันนี่
ไล่สดละบ่
ครับคือไม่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 เราจะถ่ายเป็นคลิป
นี่ดิ บอทำคลิปทำคลิป
โน่นอยู่ด้านหลังนะนางแบบเก่านะครับเพื่อนผมนะครับ
มาอยู่ทางหลังเลย
นี่อยู่นี่แหละ
นี่ นี่นี่อันนี้
เข้ากล้องเออ
เพราะว่าเห็นเห็นทุกคน
อันนี้คุณหมอนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการ
อ่า แล้วก็วันนี้ที่สำคัญนะครับท่านคงจะเมตตาและสงสารเพราะว่าผมมาอยู่หลายวันคนพัดถิ่น
น่าจะหิว
บ่มีครับเขากินวันนี้เนี่ยเพื่อนเอาปลาสมมาฝากครับสิปิ้งเลยครับสิปิ้งแล้วก็กินน้ำกันเลยเนาะเจียวเนาะ
<laughs> สีปิ้งกินค่ะ กินน้ำกันสี่คนนี่เลยให้เฮาสลอง
เนาะ คุณหมอนี่เป็นเจียวกับเมียผม
อืม
ค่ะ อันนั้นเป็นเซียวกับผม
นั่งแบบคนงามมันเป็นเจียวผมเนาะ
อายุเท่ากัน
ค่ะ
พวกเหลือตาย
ค่ะ อ่าพวกเรือ
พวก
พวกเหลือ
ตาย
ที่เพิ่นเขาว่าอยาก
ตาย
เออ
ได้
อ่าเขาไม่อยากได้แล้ว
บ่ละเพิ่นอยากให้เฮาดูแลประชาชนอยู่
แมนอยู่
แมนแมนเพื่อนอยากให้พวกเราจะลงอยู่ในโลกนี้อยู่
<laughs> เออ ดูแลสังคมเฮาดูแลพรรคพวกไป
แมนแมนแมน
เขาเปิดเห็นเราเขาก็ผ่านไป
อืมให้มัน
ไป
ครับ
อยู่ซุ่มนี่
เถอะพวกเธอไปก่อนนะ
ครับ
เออเออให้มันอยู่ดูแลโลกมนุษย์ต่อ
เขาว่าจั่งซี้
เออมันยังมีประโยชน์อยู่
ไป ค่ะ
จ้ะ
นี่ <laughs> เอา
เออ กับอันคนขี้ร้ายแน่แม่หมอนคันคนงามเขาเอาไปไว้ <laughs> เขาเอิ้นขี้ร้ายผีบ่อยากพ่อพ่อพ่อกู
บกเกี่ยวกัน
<laughs> แม่นบ่
ที่ไล่กับงามเนี่ย
ใจงามอยู่เนาะ
แมน คนที่งามงามใช่ที่ใบหน้าที่บอกเขาว่านะ
เอฟ ซี สวัสดีค่ะ คุณเนมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่
มาแม่หมอนมามาเทกาแฟเฮานี่นี่ส่งเห็ดสามแก้วเฮานี่เร็วๆ
ปิ้งปลาครับปิ้งปลาปิ้งปลา
อัน
กาแฟป้าแตนได้นี่
นะครับ นี
แม่หมอนข่อยไว้มือบ่ว่างเจ้ามาแน่นี่นี่
่
มามามาได้ได้ได้
น้ำร้อนอยู่ในนี้
ครับ
โอเคนะ
นี่
น้ำร้อนนี่ต้มใส่ตะไคร้
โอ้เพิ่นก็มีมัน
ปิ้งปลา
โอ้ย
ม่วงเนาะบัดนี้
ปิ้งปลา
เอามันม่วงมาสู่กินหนึ่งมา
ขออนุญาตนั่งเด้อเสี่ยว
เชิญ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 
ขออนุญาตนั่ง
สิเว้าสู่ฟังข้าแต่อาบน้ำแต่งตัวไฟใหม่หมอนโต๊ะหนึ่งมันคือสิหอมหนึ่งอยู่ดอก
ปิ้งปลาครับจะปิ้งปลากิน
กะยามัน เอาส่งให้มันได้สามแก้วเฮาสามคนบ่ต้องกินหลายเดี๋ยวมันสิเมากาแฟ
อันนี้ผมกำลังต้มน้ำร้อนอยู่
อันนี้แนวคนก็ถือมานำนี่นี่ยันบ่มี
โอ้ยจะแม่นเนาะเตรียมคักอีหลีเนาะ
อันขันก็ถือมา
ปิ้งเบิดเลยเนาะปิ้งเบิดเลยเนาะ
ปิ้งเบิดเลยพ่อครู
อ๋อครับผม
อะ
เอาไว้มันสิ
นี่แม่หมอน
มันบ่มีเสียงแล้วมันสิอันนั้น
อันนี้อันนี้
นี่
อิหยังล่ะ
แม่หมอก็เลยสิเอามาอันอันผ้าพันคอให้ข้าบอยทราย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ผ้าถุงเนาะบ้านเฮาเขาเอิ้นซุปเอาหั่นนะซุปเอาพี่เอาน้องอันนี้เลยเอาสินมา
เออเออแม่นแม่นซุบเอา ซุบเอาพี่เอาน้องอ๋อ
มันเป็นคอนเทนต์ได้นี่ประเพณีอีสาน
แม่น
เป็นประเพณีครับพี่น้อง
เฮา คันผู้ชายน่ะผ้าขาวม้าแต่ว่าบ่เอาผ้าขาวม้าเพิ่นมักคาวบอยก็เลยสิให้เพิ่นไว้ถ้าผ้าพันคอ
แม่น
นั่นเห็นบ่
อันยันเพิ่นว่าโอ๊ยกูบ่ได้เอาผ้าพันคอมานำคาวบอยทราย <laughs> เตรียมมาให้ให้นะคะ
เพิ่นเฮ็ดโอ้ยเนาะจักสิว่าจังไดครับพี่น้องผมละตื่น
โอ้ยสวัสดี
เออ
กันมา
ค่ะ
คร
เออ
สวัสดีนะ
ได้
ับ
คะ
ยินเพิ่นเว้าโอ้ยผมนั่นมื้ออื่น
นี่คือช่องยูทูบ ครูใหญ่ยาวนะครับมี
เออ ผมสิใส่ชุดคาวบอย
เพื่อนผมนะครับ ที่นั่งข้างผมนี่คือเพื่อนผมครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอนเพื่อนเมียผมนะครับ
อันนี้เป็นเสี่ยวเด้อ
ค่ะหมอคำเพียรค่ะ เป็นเพื่อนเมียนะคะ
มอไม่ธรรมดาเป็นเจียวเกิดพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่
ปัญหาคือ
เออ เกิดเกิดเดือนไหนวันที่เท่าใด
อือฮึ
เออเฮาคนทั่วโลกนี่จะ
อืม
อันนี้เกิดเดี๋ยวฟังเอออันนี้อันนี้เกิดวันที่สิบเก้ามิถุนา
เฉลิมฉลองวันเกิดให้เราเลย สิบเก้า โอ้สิบเก้ามิถุนา
จ้ะ
เออ
ของเรานี่คนทั่วโลกจะฉลองเฉลิม
อ๋อ
อาเทใส่เลย
อ๋อ
ให้
เทใส่เลย
สามสิบเอ็ดธันวา
พู้นน่ะ โอ
อ๋อป๊
๊ย
คนทั่วโลกเลยเฉลิมฉลองให้เนาะ
าด
คนมีบุญตัว
ทั้ง Happy Birthday
เกิด
คนมี
ทั้ง
จั่งซั้น
บุญ
Happy New Year
คนคนมีบุญเดะ
โอ้โ
อ่
นั่น
ฮมีบุญคัก
า
ค่ะแม่น
เนาะ
ผมก็บ่เข้าใจคือกันดอกมันแม่นอีหลีบ่
มันมันก็
อันนี้เรามาแสดงความยินดี <laughs> ค่ะ
พอ ผู้เฒ่าสมัยตะกี้ไปเอาใบเกิด
แม่นเออเว้าแล้วก็ถูกอีกเด้อ
อ่าคือ บ่สะดวก
ค่ะ
ฝากผู้ใหญ่บ้านไปผู้ใหญ่บ้านไปก็จักลืมบ่
ก็เลยเอาโลดสิ
เอาเอามื้อนี้ล่ะให้มันนี่ก็ประมาณนี้ล่ะ
อา อา
แม่นประมาณนี้
ไปคนสมัยตะกี้นะครับเนาะ
อันนี้ยายก็คือกัน
อ่า
เออค่อยๆเทเด้อ
ประมาณนี้คือกัน
อ่าก็
ร้อนอยู่เดะ
จะไปเอาตรงนี้ไม่ได้
อืม
เนาะ
มันจะเป๊ะเป๊ะไม่ได้เด้อ
อืม ไม่ได้
จับหมุน
เอฟ ซี
ครับ
จับหมุนเลยแม่หมอน จับหมุน เออ
นี่น้ำห้อนกำลังต้ม
เพราะว่าคนโบราณ
จ้ะ
ครับ
เขียนตัวหนังสือใส่เพิ่นเอาขี้ถ่านไฟพ่อเพิ่นเว้าให้ฟัง
เออ
อืม
นะ
ทาง ทางพู้นฮอกก็ต้ม ทางนี้ต้มใส่อันนี้มาเลย
เอาขี้ถ่านไฟเขียนใส่ฝาบ้านแม่นบ่
แห
เอาเท
เออ
ม
เลย
เพิ่นบ่มีดินสอปากกาเด้อ
บ่มีดอก
เพิ่นก็เอาขี้ถ่านไฟเพิ่
อืม
เกิดกับบ่
นเว้าให้ฟัง
นี่
แม่น
นะ
เออ
ตรงเป๊ะเนาะเกิดก็ได้
อันนี้กาแฟป้าแตนจริง ๆ นะเอาซองมาให้ดูด้วย
ครับ
<laughs> เพราะว่าสนับสนุน
แบบ แบบยังไงล่ะ
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พอเล่านิทานให้ฟังเนาะ
อืม นี่ค่ะ
อ่าสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้านะ เอฟ ซี หนึ่งไม่มีไฟฟ้าสองไม่มีทีวีดู
อืม
ถูกถูก
แล้วแล้วพ่อก็จะเล่านิทานให้ฟัง
แม่แม่หมอนเอาซองเปล่ามาไว้ตรงนี้หน่อย
สมัยก่อนพวกเราเกิดมานี่มืดมน
ใช่ค่ะ
ซองเปล่ามันมาไว้นี่
เลยเนาะ
โอเคค่ะ
จะได้เข้ากล้อง
อ่า
โอเค
<laughs> กินทีพีคอฟฟี่นะคะ
เกิด
วันนี้เนี่ยสามคนสี่คนเรานะคะนี่
อืม ก็
ฉลอง
พ่อก็เล่านิทานให้ฟังใช่ไหม
ครับใช่ใช่
อืม
กินข้าวเย็นเสร็จพ่อก็จะนั่งเล่านิทานลูกลูกก็จะนั่งมาเกาะ
ใช่
อืม
กลุ่มกันแล้วก็นั่ง
ใช่
ได้มันม่วง ได้มันม่วงมากินกับกาแฟ อันเอาให้ลงครัวเมื่อวานเขาว่านึ่งนะหวาน
แล้ว ครับ
บาดนี้ทางนี้บ่ได้กินขึ้นน้ำในบาดนี้
อ๋อ
นี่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 ครับที่คุยกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือกาแฟ
หลานสาวเป็นครูอยู่
อ๋อ
หลานสาวเป็นเป็นครูอยู่ราชภัฏ
ครับแล้วก็มีนึ่ง
อ๋อ
ครับมันนะครับ
เชียงใหม่ส่งมาให้กิน
โอ
ผม
้
มันเชียงใหม่เด้ มันชาวดอยเด้นี่
ปาดมันดอยวันนี้
มื้อนี้เราเป็นคนดอย
โอ้วันนี้เราเป็นดอย
คนดอย
เรากินมันม่วง
คำว่าดอยดอยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา
บ่แม่นดอยเจเดะเด้อ
เวลาตายเขาจะดอยเอาไว้นะครับ
ดอยไว้บ่เด้อ อันนี้คนดอย
ดอยภาคเหนือก็คือบนเขานะครับภูเขาภูเขาภาษาไทยนี่มัน
ภูเขาเด้อ เอาเอาเอามาให้จักอันหัวในแม่หมอนเอามานี่อย่าเว้าว่าใส่เด้อเอายับมา
ทำบ่ธรรมดาเลย นี่
บ่บ่เอาวางไว้นี่แหละมันสิเหี่ย
นี่ก็ได้มันจึงถึง อืมจึงถึง เออ นี่นี่นะคะ มันม่วงนี่
ครับตอนนี้กำลังปิ้งปลาครับ
เราจะมาพากันกินนะคะสวนสีเฮฮา
ปิ้งปลา นี่ปิ้งปลาอยู่เด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
ค่ะ
อา
เด้อนี่
หลัง
เซียว
เด้อ
จากกินกาแฟแล้วเฮากะสี
นี่หมอเพิ่น นี่เพื่อนชงกาแฟมาให้แล้วนะครับ
อ่าเราจะกินปิ้งปลา
ขอบคุณครับนี่
อ่า
แม่มอน
กาแฟตอนเช้า
ติ๊บเข่าบังปิ้งปลามองบ่เห็น
นี่นี่นี่
โอ้ยติ๊บเข่าบัง
ปิ้งปลา
โอ้ย
ครับ
เออ
กินหอดมือแรกบุญบ่
นี่
ไว้เดี๋ยวเราหนึ่งแล้วปันแล้วหู
ปาดเกลือน
หนึ่ง
ว่าแขกสิมาบนได้ทั้งนี้ก็
หนึ่งเพื่อพี่เพื่อน้องเด้บ่แม่นหนึ่งแบบ
ปาดหนึ่ง
แม่ไปพุ่
ขี้ที่เด้
เขาแม่เบอร์
นกินปลามาพี่กินข้าวไว้ทั้งนี้หนึ่งข้าว
แม่ น
เอฟซีคอยเป็นไดเนาะ
กาแฟลุงพลครับ
ค่ะ
กาแฟลุงพล
สวัสดีค่ะอยู่กับ
ลองเลยค่ะกินกาแฟ
พ่อใหญ่
ครับ
ลุงพลกันนะคะ
ยาว
วันนี้
ครับ
กำลังคุยกันวันเดอร์
เนี่ยเราเฉลิมฉลองใน
เอฟ ซี
เนื่องในโอกาสนะคะครูใหญ่ยาวได้หมื่น sub นะคะ
ถูก
หมอก็เลยมาแสดงความยินดีกับครูใหญ่ยาวนะคะ
โอ้
ยินดีด้วยนะคะ
ย ผมก็ดีใจครับผมก็ดีใจ
เขาเรียกว่าเพื่อนได้ดีก็ดีใจด้วยนี่แม่นบอกเลย
เออไม่อิจฉากัน
มีความยินดีนำนะ
ตาบ่ตาฮ้อนบ่ตาเย็นใช่กัน
บอบอบอ ไทเฮา
บอดอก
คอนเทนต์ไทเฮากับเพื่อมีหมู่คือเจ้าไว้ไว้ละยาย
อื ม
เนาะ
สมอนขันอยู่เฮือนน่ะพากันเหงาหงอยอยู่สิ
<laughs>
อันเว่าเรื่องเรื่องฮับแปลไว้เกิดบ้านจบอยู่บาง
ลูกชาย
เนาะ
เถื่อบางคนไม่รู้จักจริงๆนะ
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้หรอก
ถ้าคนคนคนรุ่นใหม่ยายยายจะบอกเลยนะคะคนรุ่นใหม่จะไม่รู้จักว่าขี้ถ่านไฟด้วยซ้ำเนาะ
ค่ะ
ใช่
มาทานกันนะคะนี่
อ่า เพราะว่าขี้ถ่าน
นี่
<laughs>
ไฟก็คืออันนี้ใช่ไหม
นี่คำว่าขี้ถ่านไฟครับนี่
เพราะ
ไม่มีปากกา
เชียว